สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะทั้งต้นทางและปลายทางตลอดจนคุณครูที่เคารพรักทุกท่านนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน คะ เราเปิดภาคเรียนกันมาแล้วถึง2 สัปดาห์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่3แล้วนะคะ ฉะนั้น บทเรียนของเราก็จะทำไมคะเริ่มจะยากขึ้นแล้วนะคะแต่นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลและโรงเรียนที่อยู่ปลายทางใช่ไหมคะก็ฝึก อ่านสะกดคำกัน พร้อมแล้วใช่ไหมคะ คำไหนที่เป็นคำยากสำหรับตัวของนักเรียนเองนักเรียนก็ทำไมคะฝึกอ่าน นะคะสิ่งที่นักเรียนบอกว่าอ่านหนังสือ ไม่ได้เพราะว่านักเรียนจำอะไรไม่ได้คะ จำตัว สระนะคะ สระสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือถ้าเป็นคำเดียวอย่างนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายอย่างเดียวอย่างนี้นักเรียนจำได้แต่เวลามีสระที่ผสม เช่นคำว่าสระเอีย ถ้าสระเอียนั้นมีทั้งรูปทรงสระอะไรคะ A A E A E นักเรียนจำได้ถ้ามีรูปสระเอแล้วก็เครื่องหมายสระอีอยู่ข้างบนเหนือคำใช่ไหมคะแล้วข้างๆมีตัวยอยักษ์ A E ยอรวมเรียกว่าสระ เอีย อันนี้คือสระเอียถ้านักเรียนเห็นรูปสระแบบนี้แล้วนักเรียนก็จะจำได้นี่คือสระเอีย ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนจำสระไม่ได้นักเรียนก็ไม่สามารถที่จะผสมคำ ได้ฉะนั้นนักเรียนจะต้อง เรียนรู้ในเรื่องราวของสระต่างๆค่ะมาเทอมที่2แล้วก็จะยากขึ้นแล้วนะคะฉะนั้น เด็กๆก็ต้องทบทวน เนื้อหาที่เราเรียนมานะคะไหนลองท่องคาถาการเรียนเก่งก่อนที่จะเรียน1 2 3คาถาเรียนเก่ง2ตา 2สมอง มีสติ ไม่เข้าใจ กลับบ้าน เรียนรู้อย่าง เก่งมากเลยนะคะอันนี้แหละคือคาถาการ เรียนเก่ง ค่ะต้องมีคาถาการเรียนเก่งนะมีคาถาแล้วถ้านักเรียนไม่ใช้ประโยชน์ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ สองตาดูคุณครูผู้สอนสั่งดูจอภาพมีคำอะไรบ้างขึ้นบนจอภาพ หู ก็ต้องฟังไปด้วยว่าคุณครูนั้นพูดอะไร คะ ฟังเมื่อไม่เข้าใจแล้วเป็นไงคะ ไม่เข้าใจแล้วเราต้องทำไมเลยยกมือขวาขึ้น พอยกมือขวาเสร็จแล้ว คุณครูก็จะถามว่ามีปัญหาอะไรนะคะคุณครูก็จะหยุดการสอนแล้วก็ถามมีปัญหาอะไร นะถ้านักเรียนสงสัยให้ยกมือขึ้นเดี๋ยวนั้นเลย อย่าปล่อย เวลาเนิ่นนานออกไปแล้วนักเรียนก็จะจำ ไม่ได้ไม่ทราบว่าคำที่นักเรียนสงสัยนั้นคืออะไรไม่ต้อง กลัวคุณครูคุณครูนั้นเป็นผู้ที่ให้ความรู้กับนักเรียนนะคะถาม แล้วก็จะอธิบายให้ฟังใครที่กลัวคุณครูนั้นจะไม่ได้รับความรู้ไปเลย นะคะคุณครูไม่ดุคุณครูทุกคนนั้นรักนักเรียนนักเรียนต้องกล้าแสดงออกกล้าถามนะคะเมื่อถามแล้วเกิดความเข้าใจแล้วนักเรียนก็จะทำไมคะ เข้าใจแล้วก็จะเรียนอย่างมีความสุขนะคะเอาละค่ะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ ก่อนจะเรียนนั้นวันนี้อากาศสดใสมากเลยนะคะตอนกลางคืนอากาศเป็นไงบ้างคะ หนาวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วอากาศตอนกลางคืนนั้นจะหนาวมากเลยฉะนั้นนักเรียนก็ควรจะสวมเสื้อ กันหนาวให้อบอุ่นนะคะถ้าใครไม่มีเสื้อที่ทำไมคะ ซื้อไม่ต้องซื้อใหม่เลยนะคะยุคนี้ต้องประหยัดเงินคุณพ่อคุณแม่แล้ว เสื้อกันหนาวที่เป็นแขนยาวก็ได้ซักให้สะอาดแล้วก็มาสวม ทับกับเสื้อที่มาโรงเรียนก็ได้ให้สะอาดแล้วก็ร่างกายของเราจะได้อบอุ่นนะคะถ้านักเรียนไม่สบายช่วงนี้แล้วหายยากมากเลยค่ะเพราะอากาศหนาวทำให้นักเรียนไอแล้วก็มีน้ำมูกไหลมาเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะฉะนั้นนักเรียนต้องรักษาสุขภาพของเราเองค่ะ การออกกำลังกายต้องซื้อไหมคะ ไม่ต้องซื้อนะคะตามศูนย์การค้าก็ไม่มีขายแล้วออกกำลังกายอยากให้ร่างกายแข็งแรงนั้นต้อง ออกกำลังกายเองงั้นเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายในเพลงพระอาทิตย์กันดีกว่านักเรียนมาลุกขึ้นมาข้างๆเก้าอี้ค่ะเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันหนึ่งเพลงให้ร่างกายของเรานั้น แข็งแรงพร้อมที่จะเรียนนะคะไม่หนาวแล้วนะคะ1 2 3ไม่ติดเหรอไม่ใช้หรอก
เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เขามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เก่งมากนะคะพระอาทิตย์ส่องแสงให้เรา ตื่นใช่ไหมคะให้ส่องแสงให้เรารู้สึกว่าเราได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนาะอบอุ่นนะช่วงนี้นะพระอาทิตย์จะมาปลุกให้นักเรียนนั้นสายแล้วนะคะเพราะว่า ช่วงฤดูหนาวยังไงคะ เวลามันจะยาวออกไปอีกใช่ไหมคะนั้น7 โมงเช้านะคะแสงจากดวงอาทิตย์นั้นยังไม่ สว่างเข้าสู่หน้าต่างของห้องนอนเราเลยใช่ไหมคะฉะนั้นนักเรียนจะต้อง ดูนาฬิกาเป็นหลักอย่าดูแสงจากดวงอาทิตย์เท่านั้นไม่ได้นะคะเดี๋ยวนักเรียนจะมาโรงเรียนไม่ทันค่ะเอาละค่ะฉะนั้นวันนี้ คุณครูก็จะมีเรื่องราวต่างๆในบทเรียนของเรานั้นมาทบทวนนักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใครที่อ่านหนังสือในบทเรียนที่7นะคะ เราอ่านเนื้อเรื่องไปแล้วในเรื่องของเพื่อนใช่ไหมคะเรื่องเพื่อน นะคะเราอ่านไปแล้วแล้วก็ท้ายบทเรียนนั้นจะมีเรื่องราวของลองอ่านในเรื่องราวของประโยค ใช่ไหมคะฉะนั้นคุณครูก็นำเสนอในเรื่องราวของประโยค น่าเรียนรู้นะคะใครไปอ่านหนังสือมาบ้างคะ ไปอ่านมาแล้วฉะนั้นเราก็มา